ธรรมชาติเจ้าเอ๋ย บทนี้ชวนให้รัก ช่วยปกปักธรรมชาติไว้ ป่างามทางน้ำไหล สัตว์น้อยใหญ่ล้วนเปรมปรี ประโยคเพื่อสื่อสารความต้องการชัดถ้วนที บรรยายได้ความดี นับว่ามีจินตนาการ หากยากระทบง่ามไม้ เด็กๆทั้งชายหญิงจำนวน ยี่สิบ คน มาเข้าค่ายของชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ระยะเวลาสามวันสองคืน มีพี่เอก พี่ดำ พี่อ้วน พี่เอ๋ และพี่น้อย เป็นผู้คอยดูแล กระสุนดินที่เด็กๆยิงไปนั้นคือดินเหนียว ซึ่งผสมห่อเมล็ดพันธุ์ไม้ ขั้นกิจกรรมค่าย ลูกกระสุนดินจากหนังสติ๊ก ก็ ลอยไปตามทิศทางที่เจ้าของเล็งทันที ตามด้วยเสียง อัญประกาศเปิดเพีย เพีย อัญประกาศไม้ยืนต้น เช่น แค สัก หว้า มะขาม มะขามป้อม และอื่น
ใครอยากจะมีโอกาสทำเหมือนกลุ่มนี้บ้างไหมคะ นักเรียนจะทำช่วยกันขยายต้นไม้หรือรักษาป่าได้อย่างไร
ผมไหล
รู้อยู่ว่าอนุรักษ์อนุรักษ์อย่างไรคะ
เออใหญ่เออใหญ่เออใหญ่ เออใจด้วย
เออไม่ตัดต้นไม้ อ่ากล้วยอะไรอีก
ดอกดอกแค่ต้นตะบก
ดูอ่าต้นกระบกนะอันนี้ต้นต้นกระบกแล้วก็อะไรอีกต้นไม้อันนี้โรงเรียนต้นไม้เราเลย
แค่
ต้นอะไรอีกที่นักเรียนรู้จัก
ต้นดอกแค ต้นมะม่วงต้นมะม่วง
อ๋อเปรมบอกว่าต้นยูคาอยู่ไหนคะลูกต้นยูคา
นู่นไงค่ะ
อ๋อ นู้นเหรอ
ต้นยูคาลิปตัส
อ่าอันนี้อันนี้ต้นอะไรเด็กๆรู้จักไหมนี่ต้นอะไร
โอ้ยตาลักเอาไปตัดขาย ไม่ครับ
อันนี้รู้จักต้นอะไร
ไม่รู้จักค่ะ
อ่าอันนี้เรียกว่าต้นข่อย นักเรียนรู้ไหมว่าต้นข่อยถ้าใครได้อ่าน
ต้นของคอย
ภาษาพาเพลินกับคุณครูเห็นว่าต้นข่อยเขาเอามาทำอะไร
ต้นของ
เขาเอามาทำแรกๆเขาเอามาทำอะไรก่อน
ทำ
ใครเคยอ่านประวัติของยาสีฟัน เนี่ยค่ะเขาจะเอาไปผลิตยาสีฟัน
ฮะ
นะคะต้นใบข่อยค่ะมันจะช่วยไปขัดฟันสมัยโบราณนะ
เขาเอาถ่านขัดฟัน
ใช่ทานแล้วก็ใบข่อยขัด
แล้วก็เกลือด้วย
ใครไม่มี
เกลือด้วย
ใครไม่มีแปรงสีฟันเอาใบข่อยนี่ไปขัดฟันได้
นามาเต
คุณตา
คุณตา
ปลูกต้นไม้วะ
เอ๊ะ
อ่าคุณตานั่งลง
ไม่มันขึ้นไปบ่ได้
ต้นไม้มันก็บ่มีต้นไม้อะบ่มี
เออขึ้นไปบ่ได้
ไม่ไม่นี่เด้นี่ต้นนี้ยังแน่คุณตาข้างหลัง
เอ๊ะโอ้ยเหี้ย เออเอามานี่ก่อน
อ่านักเรียนดู เราจะถามคุณตาก่อนเลย
ไอ้ต้นไม้นะต้นไม้นะ
ต้นอะไรบ้าง
ตอนนี้
เอาใครอยากจะรู้ต้นไหนนะคะถามคุณตาเลย
เออ ต้นต้นไม้หลัก
นี่ เอาภาษา
ค่ะ
ไทยภาษากลางเขาว่าหยัง
เดี๋ยวคุณตาเอาแมสออกก่อนก็ได้
ต้นนู้นครับ
กกมัน
รู้สึกว่า
กกบกเนี่ยเขาเอิ้นภาษาอย่างภาษากลางเขาภาษา
ต้นบักบกครับ
อ่า
กลางเขาเอิ้นกกหยังบ่กกบกเห็นไหม
ต้นกระบอก
แม่นบ่สะบกบ่
กระ
มันแม่นบ่
เซ่ครับ
กระบอก
ต้นไหน
มันมันมัน
ตองครับต้นบักบก
ต้นบักบก <laughs> เนาะ
เบ้อ เป็นยังรถเจ้าอ่ะ
เออ
อ่าต้นอะไรอีก
อันนี้ก็อันนี้ก็
ต้นยู ต้นยางต้น
อันนี้ อันนี้สะเดา
ยุงต้นยุงสะเดา
สะเดา สะเดา
ต้นแมงคาม เด้าเหรอคะ
นั่น
ต้น
อันนั้น
ต้นกล้วย ต้นแมงคามต้นกล้วย ต้นแมงคาม
นั่นต้น ภาษา ภาษากลางก็คือว่าต้น ภาษากลางคือว่าต้นอย่างนั้นนะ อีเมงนี่นะ ไม่อีเมงเนาะคำว่า ภาษากลางคือว่าไม่อหย่าง ภาษาภาษาลาวจะเขาว่าอีเมงนะ อีเมงนี่ตรงนี้
อ่านักเรียนดูนี่ คุณตาบอก
ไม่อีเมง
เว้า
เลยว่า
เนี่ยมาไม่
คุณตาบอกภาษาอีสานเลย คุณตาบอกว่าต้นอีเม้ง
เออ
มาแม่นต้นนี้ต้นพุ่น
นะ
ต้นมันก็ใหญ่พุ่นน่ะ
<laughs> ไหนคะ
อ่าต้นมันกลมพุ่นน่ะนั่นน่ะ
ขาวๆน่ะ
อ๋อนี่ค่ะ
เออต้นเขาเขาแขนน่ะไม่อีเมง
เอ อ เออแต่อันนี้ล่ะคุณตาต้นคูณตัวนี้
อ่าต้นต้นคูนน่ะนี่
อ่าอันนี้ต้นอะไรคะเด็กๆอ่า
ต้นคูณค่ะ
ต้นคูณแต่ว่า
เอออะไรเขา
ภาษากลางเรียกว่าต้น
เขาใช่ครับ
ราชพฤกษ์พูดตามสิ
ลา
ราช
ชพฤกษ์
พฤกษ์มีดอกสี
เออ
เหลือง
มีดอกสีเหลืองและเป็นต้นไม้ประจำชาติของ
สีเหลือง
ประเทศไทย
เราด้วย ต้นราชพฤกษ์
แล้วมันก็จะมีต้นน้ำที่
นะ อ่า
ม่วง
ค่ะ ต้นอะไรอีก
ต้นนี้ต้น
อันนี้ต้น
ภาษากลางว่างไง
ต้นคอย
ต้นข่อย
เออมันมัน
ด้านหลังต้นอะไรคะคุณตาบอกเป็นภาษาอีสานก็ได้ตา
ต้นกล้วย
นี่นะ
ข้างหู อันใบสวยๆน้อยๆนั่นน่ะข้างหูน้อยๆใบสวยนะ
ซอยๆน้อยๆนะ
เอาใบสวยน้อยๆละข้างหู
นักเรียนเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่าแต่ว่าต้นคางหุงเขียนเป็นภาษาอีสานเลยลูกแล้ววาดนะ
อันน่ะ ข้างหู ข้างหู
อ่า
มันใบซอยเออ นั่นละข้างหู
มีต้นกล้วย
อ่านั่นแหละ อ่าปัญญาทั้ง
ไม่อัน
ต้นกล้วยและต้นยูคา
อะไรอีก
ไม่ใบใหญ่มันไม่อย่างนี้
ต้นกล้วยค่ะ
อืม
ปัญญาว่าต้นอะไรครับภาษาคุณตา
ต้นมันไม่ย่อบอก ไม่
ต้นบกเออไม่ใช่ต้น
ต้นโพ
ต้นต้น
ต้นไทรหรือเปล่า
ต้นไทรต้นนะ
ต้นโพ
ต้นไทร
ต้นไทร
ต้นไทรต้นไทร
เพราะนี้ ภาษาอีสานเรียกว่าต้นไทร
ใช่
พอรอไอ พอทหารรอเรือออกเสียงเป็นตัว
ซอโซ่
เก่งมากปรบมือตัวเองหน่อยค่ะ ไปต้นอะไรอีกต้นอะไรอีก
ไม่ ทุ่งคนนั้นต้นคนประดู
ประดู
ประดู
ต้นไหนเนาะคุณตา
นั่นน่ะนั่นน่ะกกดูเนาะภาษาลาวเขาเอิ้นกกดู
ต้นใบน้อยๆอืม เอาใครจะวิ่งไปชี้ให้เพื่อนดู
เออ ภาษาไทยเขาประดู ประดู
ปัญญาเหรอ อ่าปัญญา อ่าปัญญาก็ได้อ่าปัญญาวิ่งไปชี้ให้เพื่อนดูหน่อย
ไหนมันเนาะ
อ่า
คุณครูคะเขาชื่อนัทค่ะ
อ่าปัญญาโพธิผลไปชี้ให้เพื่อนดู
กกดู คุณเนาะไปเรื่อยไปพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะต้นใหญ่ๆพุ่นเนาะพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะกระซังพุ่นอ่ะ
ทำไมไม่สวมรองเท้าปัญญา
กกดูแม่นบ่พุ่นอ่ะ
อ๋อไม่ต้องสวมรองเท้าหน่อยเพื่อนไปเหยียบนะ
อืม
อ๋อต้นที่อยู่เถียงนาเหรอ
อ๋อตอนนี้อยู่เถียงนาคุณตานู้นไกลๆแต่พ่อมป้ามวนนะ
ต้นสะเดา
อ่าอันนั้นเรียกว่าต้นสะเดา คุณตาบอกว่าต้นสะเดาลูกต้นสะเดา
นี่ไงอยู่หน้า
อ่า อ๋อนี่ไงต้นเล็กมันนี่ลูก
เนี่ยตัวเลขมันน่ะ
อ่านี่สะเดาต้นเล็กๆสะเดา
กระเดา
บ้านเราเรียกว่าผักกระเดา
กินกับลาบ
สะเดา
กินกับลาบ
ที่พวกเธอชอบเดา อ่าเด็กกัญญาไปไหน
ว้าย ว้ายว้าย
อ่า เดี๋ยวคุณตาคะอย่าเพิ่งไปเด็กๆจะขอบคุณก่อน อ่า
ไหนอะต้นประดู่อยู่ตรงไหน
ขอบคุณค่ะคุณตา
อ่าขอบคุณคุณตาไหนไปไหนแล้วประดูปัญญา มีผักด้วยนะคะผักอนุเคราะห์จากผู้ปกครองค่ะ ผักปลอดสารพิษสำหรับเด็กๆ
แล้วมือไม่ผักวันนี้
อ่ะลูกอ่ะขอบคุณค่ะอ่ะไปนั่งห้องเรียนตัวเองเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มมาเอาอีกนะคะลูกรอบแรกเออ
กินไม่หมด
ไม่อิ่มมาเอาอีกได้เลย
ล้างมือก่อน
อ่าล้างมือเลย ให้สะอาด ส้มตำมีอีกรอบนึงแต่ว่าคุณครูต้องใช้เวลา นะคะเพราะว่ายังไม่ได้สับเลยกลัวนักเรียนหิว รอบแรกรอบแรกก่อนนะคะ ไปเข้าไปที่ห้องเรียนเลยรอเพื่อนก่อนไหมไปเลยอดทนนิดนึงนะคะเด็กๆอดทนนิดนึง
ล้างมือก่อน
หิวกินหมดไหม
แล้ว
ฮะเอาให้หมดเอาให้หมดหมดอยู่หรอกมันหิว ฮะ
แล้วเขาจำจำน้อยๆไป
โอ้ส้มตำน้อยๆได้เลยนึกว่าจะชอบเยอะ น้อยพอไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
น้อยเกินไปเหรอ พอไหม น้อยพอไหมคะ กินผักด้วยนะ ทานผักด้วยนะคะลูกนะ
ไม่ต้องเอาก็ได้พวกนี้
เอาผักสลัดไหม
ไม่เอา
ทานผักด้วยลูกใครทานผักได้คะแนนวันนี้ให้คะแนนเต็มเลยทานผลไม้ด้วยทานผลไม้ด้วยนะคะ ไหว้สวยๆอีกทีหนึ่ง ค่ะ เออช้อนช้อนลูกลืมลืมหยิบช้อนด้วย จ้ะ เอาไปให้เพื่อนด้วยไปให้แก้มด้วยค่ะ
หมดแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งทานนะคะลูกอย่าเพิ่งทานรอเพื่อนหน่อยนะ
เอา เดี๋ยวนะ
แบมขอ ต่อแถวสิ ของเราเบิ้งไหมสี่สาม
แต่ว่าเราซื้อมานี่กระป๋องนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เจ็ดสิบ
เก้าสิบเก้าบาทนี่เขียน
ว้าวข้างบนทำไม
เก้าสิบเก้า
โอ้เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ด
แต่เราช่วยพ่อแม่ประหยัดเราจะทำไงเราก็เอามาขยายน้ำมาสิบลิตร แล้วก็มาเท คนเนี่ย สามฝา
โอ้
หนึ่ง
สอง
สอง
อ๋อผมรู้ละ สามจานมาทำไมครับ
สาม เอาคน
ประกอบ ขอ
ไหนไหนฝาเล็กๆเมื่อกี้อยู่ไหน
คนแบบมือเลยได้หรอ
ใช้มือเลย
ไว้เหนืองแต่ยังมันสไลด์เลย
พอแล้วพอแล้ว ต่อไปจะมี กากน้ำตาล กากน้ำตาลเอามาทำอะไรรู้ไหม
กินเบ้ใส่
กากน้ำตาลจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์
โอ้ยเดี๋ยวเขาเปิดให้
เปิดได้ไหม
ได้ได้ได้ เปิดมันชาติมันกินได้อ่ะ วะอีเลียกินได้ กินมันเหม็นน้ำน้ำมือไก่ ไก่ เขาเรียกว่าคาราเมลร้อน
สามฝาเหมือนกัน
เย็ด
เอาเอาลงน้ำเลย
ผม
คนคนคน
เฮ้ยขอคนกินได้ น่ากินได้เขาอยากกินเขาอยากกิน เพื่อนเขามีบักลาย กูสองคนเลยกูเพื่อนน้องตัวข้างล่าง กิน
คนขาย
ใส่นี่ก็กินได้ ได้
เอามือคนยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้เข้า
ได้ได้ ยาบังเขาจะเบิ้งน้ำอยู่
มือเรียกพี่ดำมา
โหเห็นข้างใน
ใช่พี่โด พี่โดพี่โดสีดำ เออมันจะปวดก้นเออนั่งลงเออเฮ็ดตามก้นเฮ็ด อืม
นี่เกมฮอกวอตส์
เฮ้ยฟ้องฟ้องฟ้องออกมา
เสร็จแล้ว เอามา
สงสัยเขาจะกระโดดตะกรุบแล้วพ่อบัดนี้ สงสัยนักเรียนครูกลายเป็นกบหมดแล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องการขยายพันธุ์
กล้วย
อ่ากล้วยไม้สัปดาห์นี้เราจะขยายพันธุ์
ผู้ชาย
อ่าเดี๋ยวขอส่งขึ้นฉายมาให้คุณครูถือให้นักเรียนดูหน่อยค่ะลูก อ่า thank you นักเรียน ค่ะนักเรียนอันนี้เรียกว่าขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายนี่เอาไปทำอะไรได้บ้างประโยชน์ของมัน เอาไปรับประทานกับอะไรคะ
กิน โจ
โจ๊กอะไรอีก
ข้าวต้ม
ข้าวต้มอะไรอีกหมูกระทะหรือเนื้อย่างเกาหลี นะคะนักเรียนเพราะนั้นเด็กอันนี้เนี่ยนักเรียนเขาใช้เยอะเลยเนื้อย่างเกาหลีหรือในชาบูใช้ไหม
ใช่
ใช้เช่นกันนักเรียนเคยไปทานชาบูเนาะ อ่า
ไม่เคยค่ะ
อ่าทีนี้นะคะนักเรียนเราจะมีการขยาย ให้มันได้จำนวนมากขึ้นแล้วก็ให้มันได้ผลผลิตมากขึ้นจากที่นะคะเรามีพันธุ์ของมันนะคะนักเรียนต้นกล้าของขึ้นฉ่ายนักเรียนมองไปตามมือครูนะ อ่าเห็นไหมคะ แปลงแปลงที่มีเล็กๆอยู่เห็นไหมคะ
เต็มเห็น
คุณครูกำลังเพาะต้นกล้าอยู่นะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้คนหนึ่งวิ่งไปดูเอาฟิว
ตักน้ำมาลดใช่ ตักเลยลูกเยอะๆเลยก็ได้ลูก ให้จนมันชุ่มเลยนะคะ
เยอะ ใหญ่เลย
จนชุ่มเลย ค่ะโอเคเอาอีกเอาอีกลูก อ่า อ่าทีนี้เราก็เอาต้นกล้าของเรานี่ลงไปเลย ที่เราจะขยายนะคะแล้วเราก็เอา หวีพวกนี้นะคะใส่อีกเลย อ่าช่วยกันใส่สิลูก เออ เอาใส่ให้หน่อยลูก อ่าเอาแล้วค่ะผู้วิน อ่าอย่าบ้างหน่อยลูก อ่าลดไปด้วยลดไปด้วยลูกอ่าลดตามไปด้วย
ไม่บอก
อืม
ต้องเลยรดน้ำ
ใส่ให้เต็มเลยค่ะลูกใส่ให้เต็มเลย
อันนี้น้ำจากด้านบนเข้าไป
อ่า
ที่บนนึกว่าคือบัว
อ่าทางนี้
พอแล้วพอแล้ว
อ่าใส่เลยค่ะใส่ใส่อีกเลย เอามาใส่เลย ปุ๋ยไส้เดือนนี้จะทำให้มันมี อ่าความอุดมสมบูรณ์ของอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะสัปดาห์ต่อไปว่า พืชที่เราขยายวันนี้มันจะรอดไหมคะ
น่าจะรอด
<laughs> จะรอดไหมเอ่ย
รอด
แล้วมันจะสวยงามไหม อ่าตักใส่เยอะๆเลยลูก เสร็จแล้วเราก็อยากให้มัน ไม่
น้องค่อยจุดชื่อเดินพอแล้ว
ยายไหนแกลบแล้วลูกอ่าเอาแกลบมาใส่หน่อยแล้วจะได้มันจะทำให้ไม่ดินมันไม่ไอ้นั้นดินไม่แน่นเกินไป นะคะ เอาเอาหนูลดให้ลดให้ชุ่มเลยลดให้ชุ่มเลยตักหลายๆเลยลูกเออตักเยอะๆเลย
เออไม่ต้องแข่งก็ได้มั้งเดี๋ยวเออเดี๋ยวมันตายก่อน
อ่าสำเร็จแล้วปรบมือหน่อยค่ะ
ไม่ให้มันชุ่มๆเลย แต่ยังไม่ได้ลด
โอ้ยเยอะเกินเยอะเกิน โอ้ย
มองพอเดี๋ยวจะพานักเรียนไปเรียนรู้การเลี้ยงสัตว์ค่ะ
เคยเคยเห็นไหมสัตว์เลี้ยงอันนี้เรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษเออค่ะโอ้โหโอ้โหเก่งมากเลย
การ ธรรมชาติจะเอ่ยทำให้เรารู้จัก รักษาปลูกต้นไม้อนุรักษ์ต้นไม้ใช่ไหม ครับ ไม้แล้วก็มีการขยายพันธุ์พืชนะคะเอาเด็กๆเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหัวหน้าบอกเอาใหม่ดีกว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ เดินไปเลยเดี๋ยวไปรอขึ้นรถตรงโน้นนะคะ บ๊ายบายค่ะ